นะครับเรื่องอาจารย์คึกฤทธิ์พูดหรือยังครับเมื่อวานนะวันนี้พูดใหม่ครับ วันนี้เห็นได้ข่าวว่าก็ยังมีการพูดถึงเรื่องอาจารย์คึกฤทธิ์ต่อนะครับก็สื่อมวลชนบางช่องถูกตั้งคำถามว่า นะปั้นข่าวขึ้นมาโดยไม่มีพยานหลักฐาน กล่าวหาพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ว่ามั่วสีกาจนถึงวันนี้ปรากฏแม้กระทั่งทนายความของสีกายังบอกเลยว่าไม่มีเรื่องมั่วสีกาเพราะนั้นสื่อมวลชนพวกนี้ต้องแสดงความรับผิดชอบอย่างไร นะครับก็เป็นช่องเดิมๆนะครับพิธีกรเดิมๆนะครับ เป็นทั้งช่องนะ นะครับพาดหัวนะครับ พระดังมั่วสีกาฟอกเงินโอ้โห เต็มเลยนะท่านไปดูทาง YouTube เนี่ยสื่อช่องเนี้ยช่องไหนก็ไม่รู้อะ พาดหัวนะครับพระดังมั่วสีกาครับ นะครับฟอกเงิน นะครับโกงเงินวัด นะครับจำนวนมหาศาลมากกว่า ทิดแย้มพระอลงกตอะไรโอ้โหขนาดนี้นะครับ แต่ถามว่าตอนนี้มีหลักฐานไม่มีครับแม้กระทั่งทนายความของศรีกาก็ ไปออกรายการแล้วก็ให้สัมภาษณ์ไม่มีเรื่องมั่วศรีกาครับแต่สื่อช่องนี้ก็ยังเป็นไงยัง นะปั่นข่าวเหมือนเดิมช่องไหนก็ไม่รู้ ว่างๆลองถามใน เอฟ ซี เราลองเข้าไปถามเนี่ยเออช่องของคุณจะรับผิดชอบยังไงที่บอกว่าพระดังมั่วสีกาถ้าตอนนี้ไม่มีหลักฐานครับแล้วก็ทนายความของสีกาก็ ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วไม่มีเรื่องมั่วสีกาก็เท่ากับว่าเป็นการเขาเรียกอะไรปั่นข่าวขึ้นมา ร่วมกับเพจดาร์กบางเพจช่วยกัน แล้วก็มีเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนักวิชาการเนี่ยร่วมกัน ช่วยกันโพสต์นักวิชาการก็บอกหนีไปแล้วครับ หนีแล้วครับออกหลังวัดไปแล้วไปต่างประเทศแล้วครับแล้วก็เอาหลายๆอย่างมารวมกัน นะครับบางคนก็ไปเอาสลิปโอนเงินมาเอามารวมกันนี่แหละครับหลักฐานโอนเงินครับ นะครับหลวงพ่อโอนให้สีกาแล้วครับ นะครับเอามารวมรวมกันแล้วก็บอกว่าอ๋อนี่มั่วสีกานะเอาภาพอันนั้นมาตัดตรงตัดต่อนะฮะเอ่อ เอฟ ซี เอ่อพี่เดนะครับลองเข้าไปในเพจ สถานีโทรทัศน์บางช่องนะ เข้าไปถามนี่ตอนนี้มั่วสีกาไม่มีแล้วเนี่ยจะรับผิดชอบสังคมยังไง อืมนะครับลองลองไปถามนี่ว่าเนี่ยตอนนี้เขาไม่ได้มีการมั่วสีกาแล้วเนี่ยแล้วไปกล่าวหาพระเขาเนี่ย นะครับนะนะพระเนี่ยเขาเสียหายไปแล้วไม่มีเรื่องมั่วสีกาจะรับผิดชอบยังไงลองถามเขาดูดิว่าเขาจะแสดงความรับผิดชอบอะไรไหม การเป็นสื่อมวลชนต้องนำเสนอข่าวที่มันเกิดขึ้นจริงและ มีมูลมีหลักฐานไม่ใช่อยู่ดีๆไปบอกเขามั่วสีกาโกงเงินพระพันล้านไปดูใน YouTube ไปเต็มเลยช่องเนี้ย นะครับแล้วตอนนี้ไม่มีหลักฐานไม่มีทำไงฮะรับผิดชอบอะไรไหม นะครับลองถามก็ดูนะเดี๋ยวนี้มันการนำเสนอข่าวมันเป็นการเป็นการปั่นข่าวสร้างข่าวขึ้นมาทำเป็นละครตอนๆแล้วก็แบ่งหน้าที่กับนักวิชาการบ้างนะเพจเพจ dark บ้างเพจ dark คือเพจที่ไม่มีตัวตนไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของอย่างเพจพี่เดเนี่ยเขาเรียกไม่ใช่เรียกว่าเพจ dark ทำยังไง รับผิดชอบไง นะครับ และลำพังเส้นเงินสมมติ พระดังโอนเงินไปให้สีกาลำพังแค่เส้นเงินเนี่ย นะครับไม่ได้หมายความว่าเป็นการฟอกเงินโกงเงินวัดนะครับ จำคดีสวทรงเอได้ไหมสวทรงเอถูกกล่าวหาว่าฟอกเงินจำได้ไหมเส้นเงินเต็มเลยครับ เส้นเงินจากท่านสวไปยังไอ้ไอ้บุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด นะครับจ่ายค่าพลังงานค่าซื้อไฟฟ้าค่าอะไรต่างๆสุดท้ายศาลยกฟ้องครับ คดีตู้ห่าวจำได้ไหมเส้นเส้นเงินเต็มหมดเลยครับ ลำพังเส้นเงินนะครับ นะครับอย่างกรณีพระดังเนี่ยกับสีกาเนี่ยเส้นเงินไม่ใช่พยานหลักฐานยืนยันว่าฟอกเงินนะ นะครับคดีตู้ห่าวศาลก็ยกฟ้องคดีสวทรงเอศาลก็ยกฟ้อง เส้นเงินเป็นเพียงหลักฐานว่าเงินออกจากพระไปเข้าสีกา ไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ได้หมายว่าพอมีเงินจากพระไปเข้าสีกาแล้วพระโดนข้อหาโกงเงินวัดและฟอกเงินนะครับ พี่น้องประชาชนครับ ใครติดตามข่าวสารเนี่ยลองเข้า Google เข้า เอ ไอ ไปหาความรู้ อย่าปล่อยให้สื่อมวลชนบางบางช่องบางคนพิธีกรบางคนหลอกลวงประชาชน เส้นเงิน นะครับพยานหลักฐานเส้นเงินคือมีเงินออกจากพระไปยังสีกา นะครับแต่จะมีความผิดฐานโกงเงินวัด นะจะต้องวินิจฉัยเป็นลำดับหนึ่งเงินนั้นเป็นของวัดหรือไม่ต้องไปตรวจสอบก่อนก่อนจะไปกล่าวหาเขาเพราะเราเป็นพิธีกรดัง คนติดตามเยอะ นะฝีปากกล้า พูดแล้วมีคนเชื่อ นะมันจะทำให้คนอื่นเขาเสียหายก็คือก็ต้องต้องไปดูว่าเป็นเงินวัดหรือเปล่า นะครับอืมมีหลักฐานไม่เป็นเงินวัดสอง เงินนั้นน่ะ เขาเอาไปใช้ทำอะไรให้โดยเสน่หาหรือว่าเอาไปทำมูลนิธิ เผยแผ่พระพุทธศาสนาถ้าเขาเอาไปใช้เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไม่ได้ไม่ได้ให้เพราะอ่าคนนี้ เคยร่วมหลับนอนด้วยกันเป็นเมียน้อยเมียเก็บอะไรของพระ นะครับนะในเมื่อผู้หญิงคนนี้ก็บอกแล้วว่าเขาไม่ใช่เมียพระ ดังนั้นเงินที่ออกไปเนี่ยข้อเท็จจริงยุติแล้วก็คือเอาไป จัดตั้งสมาคมมูลนิธิ เผยแพร่พระพุทธศาสนาและเงินก็อยู่ในบัญชีมูลนิธิจริงแบบที่ดาวแปดแฉกเอามาก็เท่ากับว่า ข้อกล่าวหาที่ว่า นะสีกาคนนี้เป็นเมียพระก็ไม่ใช่แล้วข่าวปลอมแต่ปรากฏพิธีกรคนนี้ก็ยังไม่ได้แก้ข่าวอันที่สองเส้นเงินมีการโอนจริงแต่ ไม่ใช่โอนโดยเสน่หาสีกาคนนี้ก็บอกแล้วไม่ใช่ให้โดยเสน่หาเป็นเรื่องเกี่ยวการจัดตั้งมูลนิธิสมาคมเผยแพร่พุทธศาสนาเพราะนั้นมันก็ไม่ใช่การโกงเงินวัดไม่ได้เอาเงินวัดไปให้ผู้หญิง แต่อาจจะเป็นการเอาเงินวัดไปเพื่อ จัดตั้งมูลนิธิสมาคมเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาและเงินก็ยังอยู่ทุกวันนี้ ส่วนสีกาหรือผู้หญิงคนนี้ทะเลาะกับ เจ้าวาดพระก็คนละประเด็นกัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาติดตามข่าวสารอย่าตกเป็นเหยื่อของพิธีกร อย่าตกเป็นเหยื่อของสถานีโทรทัศน์บางช่อง อย่าตกเป็นเหยื่อของเพจดาร์กบางเพจปั่นกระแสอย่าตกเป็นเหยื่อของนักวิชาการนะครับหลวงพ่อวัดดังหนีแล้วครับส่งทนายมาเคลียร์ให้ถอนฟ้องอะไรต่างๆอย่าหลงเชื่อ เพราะเขาเป็นพิธีกรอย่าหลงเชื่อเพราะเขาเป็นสื่อใหญ่อย่าหลงเชื่อเพราะเป็นครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าสอนนะ นะครับนะการจะหลงเชื่ออะไรอย่าระวังนะครับ นะครับระวังนะครับพี่น้องครับก็ฝากกันไว้อืมอ่านะฮะ อืม อืม นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ก็ ผมก็ให้ความรู้กันตรงไปตรงมานะ นะครับส่วนคดีนี้ ใครมีอำนาจสอบสวนในคดีพระนะครับ คดีพระดังเนี่ยนะครับ ที่กำลังเป็นข่าววัดอะไรนาป่าพงที่ปทุมธานีเนี่ยนะครับคดีนี้เป็นความผิดนอกราชอาณาจักร นะครับสมมุติว่าถ้าจะมีการดำเนินคดีเนี่ยตำรวจไม่มีอำนาจดำเนินคดีนะคนที่มีอำนาจดำเนินคดีครับ คืออัยการสูงสุดคนเดียวแล้วเขาต้องให้อัยการสอบสวน นะครับนะนะครับเป็นคนดำเนินคดี เขาเรียกคดีนอกราชอาณาจักรเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยบางทีเราฟังตำรวจแถลงอะไรต่างๆเราต้องดูนะครับว่าตำรวจมีอำนาจไหมในเนื้อความผิดมันเกิดในประเทศเยอรมนี นะครับเข้าใจนะ นะครับนะมันก็ต้องเป็นอำนาจของอัยการสูงสุดและตอนนี้ทนายของพระเขาออกมาโต้เป็นข้อๆเลยทนายคนนี้ก็เป็นอดีตผู้พิพากษาเก่า นะครับเพราะนั้น นะครับเราฟัง เราฟังข่าวจากสื่อมวลชนเราอย่าไปหลงเชื่อสมัยนี้ข่าวปลอมเยอะ ข่าวปั่นข่าวอะไรเยอะหวังอย่างเดียวยอดวิวยอดไลค์ นะที่ผ่านมาก็ปั้น นะครับตะพลจากผู้ต้องหาคดีฆ่าน้องชมพู่กลายเป็นเซเลบคนดังสุดท้ายตะพลตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำศาลจำคุกเท่าไหร่ยี่สิบหกปี นะครับถามว่าพวกบรรดาพิธีกรสถานีโทรทัศน์รับผิดชอบอะไรไม่มีปั้นผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมจนกลายเป็นคนรวยฮีโร่ร่ำรวยนะครับลุงพลป้าแตน นะครับเป็นไงน้องชมพู่สุดท้ายกลายเป็นอะไรจำเลยคดี นะครับฆ่าน้องชมพู่เห็นไหม นะครับติดคุกอยู่ยี่สิบหกปีถามว่าสื่อมวลชนพวกนี้ เนี่ยบางช่องเนี่ยพิธีกรบางคนนักข่าวพวกนี้ที่ปั่นกระแสเนี่ยตัวเองได้ยอดวิวยอดไลค์ค่าโฆษณาเนี่ยได้แสดงความรับผิดชอบอะไรต่อสังคมตอนนี้ก็เริ่มมาปั่นแล้ว นะฮะ ฉกฉวยโอกาสในช่วงที่พระกำลังโดนโจมตีนะ นะครับบางคนก็ทำลายศาสนาบางคนก็ต้องการ อ่าเขาเรียกอะไร รักษาศาสนาบางคนก็ถือโอกาส นะฉวยโอกาสซ้ำเติมพระ ปั่นกระสงกระแสไปว่าพระมีเมียพระโกงเงินต่างๆทั้งๆที่พยานหลักฐานไม่มีเลย ไม่ตรวจสอบอะไรต่างๆนำเสนอแบบชี้นำทำให้พระเจ้าเดือดร้อนไปหมด นะครับฉกฉวยตอนที่พระกำลังเพลี่ยงพล้ำนะครับวัดเวิร์ดเสียหายไปหมดศาสนาลำบาก นะนะครับเพราะฉะนั้นก็ นะครับสื่อเหล่านี้ก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมไม่ใช่โอ้โหกูใหญ่นะใครๆก็ต้องฟังกู ใครจะวิจารณ์อะไรกูไม่ได้หรอกกูอยากจะทำอะไรจะจะวิจารณ์ใครก็ได้ นะข่าวเคอไม่มีกูก็ปั่นแม่งขึ้นมานะร่วมมือกับเพจดาร์กบ้างเพจปลอมบ้างเพราะไอ้พวกนั้นไม่มีตัวตนก็จะโพสต์จะแชร์อะไรไงก็ได้ไม่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมเพราะอะไรเพราะไม่มีตัวตนฟ้องก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ก็เอาไอ้คนนี้เปิดไปไอ้เราก็ซ้ำไปนะยอดวิวก็มายอดขายก็มานะเอ่อคนดูก็เยอะคนติดตามก็เพิ่มขึ้นเงินทองเราก็ได้เรารวยแต่คนอื่นชิบหายเราไม่สนใจ นะครับที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ได้หมายถึงอ่าอ่าช่องไหนนะแต่กำลังอธิบายว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเชื่ออะไรเนี่ยพี่น้องเข้า Google เข้าอ่า จี พี ที อ่าพวกแชทพวก เอ ไอ เนี่ยไปใช้บริการมันจะได้รู้เลยว่าสื่อพวกนี้เป็นสื่อปลอม ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลย นะครับนะแล้วก็แบ่งหน้าที่กันเริ่มตั้งแต่พวกเพจปลอมเพจดาร์กนี่ปล่อยข่าวก่อนเพราะอะไร นะเพราะไม่มีตัวตนไงไม่ต้องรับผิดชอบไงดีไหม สบายเอ้ามึงไปเปิดไปนะเดี๋ยวแฉคนนี้เปิดคนนั้นเอ้าเอานักวิชาการคนนี้เอ้าเอ้ามึงก็บอกเอาหนีแล้วครับพระหนีแล้วครับพระหนีแล้วครับอ่าภาพตัดตรงตัดต่อก็เอามานำเสนออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายทำให้เขาเสียหายนะครับอันนี้ก็คือประเทศเราเพราะนั้นก็ต้องรู้ทันสื่อจริงไหมครับพี่น้องครับ นะครับเพราะนั้นเราอยู่ในโซเชียลเราต้องทันคนไม่อย่าไปบ้าจี้ตามกระแสไป เนี่ยพอโพสต์เสร็จคนก็ด่าพระด่าอะไรต่างเสียหายหมดเลยถามว่าหลักฐานมีไม่มี ทำไงอะนะครับคดีฟอกเงินนะครับไม่ว่าคดีสวทรงเอคดีตู้ห่าวศาลยกฟ้องหมดเพราะอะไรแค่เส้นเงิน นะลำพังเส้นเงินออกจากออกจากพระไปยังสีกาไม่ได้หมายถึงว่าฟอกเงินหรือโกงเงินวัดมันต้องไปดูว่าเอาเงินไปทำอะไรอย่างไรมันต้องเข้าใจไหม นะ อย่างนั้นต่อไปคนก็ติดคุกหมดนี่เนี่ยประชาชนเนี่ยโดนอายัดบัญชีกันเต็มไปหมดเลยเงินมาจากบัญชีม้าดังนั้นเส้นเงินจากบัญชีม้ามาเข้าบัญชีของอ่าพวกคุณทั้งหลายที่ฟังรายการผมไปเนี่ยพวกคุณก็ติดคุกกันหมดสินะครับ บัญชีม้าโอนมาซื้อส้มตำกับคุณคุณรับมาอ้าวมีเส้นเงินแล้วพวกคุณก็ติดคุกดิถอนอายัดไม่ได้ทุกวันนี้เป็นไงเป็นธรรมกับใครไหมล่ะ